เอาละสวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม bloons td ภาค 6 ครับผม เอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Challenge กันก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Challenge จะเป็นอะไรนะครับ ในรางวัลเป็น Sniper 020 Daily Challenge นะครับ ก็ให้เลือกฮีโร่ได้ตามใจชอบ ควรจะเป็นฮีโร่ที่ตีพังตัวได้เพราะว่าเราไม่มี Village นั่นเอง สามารถใช้เรือได้เรามีการเงินเล็กน้อย banana farm เล็กน้อย น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ น่าจะเป็นไปได้มากๆเลยด่านเนี้ย แต่ก่อนอื่นฮีโร่ จะเอาใครดีล่ะ จริงๆอโดราผมก็สนนะ แต่พอมันมีปัญหาเรื่องตัวพังตัวทีผมอยากจะเปลี่ยนใจเล็กน้อย ก็เป็นควินซี่แทนครับ The pack is ready ครับ จัดมา Daily Challenge ลุย จะไปถึงด่าน100ได้หรือเปล่าเนี่ย ลิงเอาเจ้านี่มาไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ อ่ะ ลองดูแล้วกัน อยากรู้ต้องลองครับ วางยากเหมือนกันนะเนี่ย สตรองไป โอเค อันดับแรกเรือก่อนเลย ไปล่างหน่อย ให้มันครอบคลุมให้ได้มากที่สุดครับ โอเค เอาละ ในการป้องกันของเราก็ใช้ได้ละ จริงๆจะเอาเป็นแบบ banana farm ก่อนก็ได้นะ เนาะ เปลี่ยนใจครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ banana farm กันก่อน นี่หรือจะซื้อเรือก่อนก็ได้นะ มันก็เป็นตัวป้องกันด้วย แต่ราคามันก็แพงอยู่เหมือนกัน จำนวนที่มันให้เราใช้ได้น้อยเนี่ยเราก็ต้อง manage ให้ดี ว่าเราจะซื้ออะไรยังไงไว้ตรงไหน ก็ทุกตัวที่ผมเล็งมันต้องเป็น tier 5ครับ ทั้ง banana farm เอ่ยทั้ง ทุกตัวเลยอะต้องเป็น tier 5ให้หมด ถึงจะเอาอยู่ครับด่านนี้ เอาละ วาง banana farm มาละ ได้เงิน โอเค จริงๆเรือก็สำคัญ มีของที่สำคัญทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมเอา banana farm ไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เอาเรือดีไหม option มันได้เยอะมากเลย banana farm ผมจะเป็นสาย Marketplace เนอะในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่เอาเชอร์ชิลมา เดี๋ยวนี้เชอร์ชิลมันเก่งเก่ง หลังจากที่เราเอาไปเล่นใน Hero Challenge ของเราแล้ว รู้เลยว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนอะเนาะ ฮีโร่กับตัวเรือนี่ combo ด้วยกันแล้วสบายเลยครับ 1,955 นิดหน่อย แต่จะได้เงินตาละ 200 ทุกตาผมก็โอเคนะ ก็สูงดี อีกอย่างเราได้ความสามารถในการป้องกันพรางตัวด้วย มันมีแต่ได้กับได้อะ มันมีแต่ได้กับได้ครับ ไม่ได้แพง ไม่ได้แพงมาก เพิ่มความเร็วในการโจมตีเล็กน้อย เท่านี้การป้องกันของเราก็โอเคมากๆเลย โอเคครับ ผมเอาเรืออีกตัวนึงก่อน แรกๆใช้เรือระดับนี้ไปก่อน เอาเรือระดับนี้ก่อน แล้วเราค่อยขายมันแล้วก็เปลี่ยนเป็น tier 5สายอื่น น่าจะดูดีกว่า เอาสายเงินก่อน เพราะราคามันแบบมันถูกอะครับ และให้เงินค่อนข้างเสถียรและดี เลยไม่ติดอะไรเลยครับ เอาละ ทีนี้เราก็จะเอาเงินมาอัพ banana farm ละ โอเค ทีนี้ฮีโร่เราโจมตีทีละ2ลูกดอกแล้ว แข็งแกร่งขึ้น 2,465 แป๊บเดียวเท่านั้นอะได้แล้ว จบด่านนี้ครับได้แน่นอน ใช้ได้ โอเคครับ เราต้องป้องกันหาทางป้องกันเหล็ก อัพแค่ hot shot ก็พอละ ก็เรียบร้อยละ ทีนี้เราจะอัพการเงินเพิ่มจากไอ้เจ้าเรือ2ตัว เห็นนะ เราวางลิงฟรีได้ ไว้ตรงนั้นวางไปก่อน ตัวนั้นยิงแบบเผาก็จบละ เรียบร้อย ทีนี้การเงินเราจะแอบพุ่งนิดนึงครับ เราอัพ tier 4เอาไว้ ได้อีก1ตัว เดี๋ยวเอาอีก1ตัว จริงๆ Banana Farm ถ้ามีแค่ตัวเดียวนี่เอาเป็นสายกลางจะดีกว่านะ แต่ว่าสายกลางมีข้อเสีย1ข้อคือราคามันแพงมากครับ ราคามันแพงมาก โจ๊ะ โอเค ต่อไปเอา tier 5หรือ tier 4ดี ผมว่าเริ่มจาก tier 4ก่อนก็ได้นะ ของ Banana Farm แต่อย่าลืมนะเราก็ต้องแบบมีการป้องกันการ บุกของโมแอปด้วยเจ้าตัวเรือบิน ตอนนี้ทุกอย่างยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับ การเงินไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่ สวยมาก ชึบ โอเค ชึบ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 สีม่วงมาเท่าไหร่ก็ไอ้สีชมพูมาเท่าไหร่ก็โดนเผาเรียบ โดนเก็บต่อ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป ตัวเหล็กก็ไม่รอด โอเค เอา tier 4 Banana Farm จะได้ให้เงินมากขึ้น สบายครับ ผมแอบอัพเจ้าเนี่ยไว้ด้วย ว่าจะไปลงการเงินให้หมดก่อนแต่ว่าผมยอม invest เงินสักหน่อยหนึ่งกับเจ้านี่ดีกว่า ไม่ได้มากเลย โอเคครับ เราชนะด่าน 40 challenge ธรรมดาจบแล้ว แต่การที่เราลงทุนทุกอย่างทำมาเพื่อไปให้ถึงด่าน 100 นั่นเองครับ ไปครับ การเงินต้องยอดเยี่ยมเด็ดสารตีเลยละ ด่านนี้ปัญหามันอยู่ที่จำนวนที่มันให้เราเล่นครับ มันให้จำนวนเราเล่นน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นคุณภาพ มันให้จำนวนแบบอย่างละตัว2ตัวเองครับ ถ้าวางแผนดีๆอะไหว เราได้ tier 5ของการให้ตังค์ทั้งหมดแล้ว เหลือแต่เจ้าหนี้ 51,000 ลองเก็บตังค์ดูก่อนก็ได้ครับ ใช้ได้ 51,000 นี่ถือว่าแพงมากเลยนะ จะเก็บตังค์ได้ถึงหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจอ่ะ แต่ถ้าได้นี่รู้เรื่องเลยครับ ยังไงก็ถึงด่าน100ถ้าได้อะ ซึ่งเราควรจะมีนะ เราควรจะมี ผมชอบอะการเผาไฟแบบจำนวนเยอะๆอย่างนั้นอะ โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่จะ 20,000 ละ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ วึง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  โอเค ฮีโร่เรามีความสามารถยิงระเบิดด้วย ตัวเหล็กอะไรก็ ผ่านไม่ค่อยได้ องค์ประกอบกำลังดีอยู่นะ ครึ่งทางแล้วครับ กับ Banana Farm Tier 5 ครับ ครึ่งทางแล้ว แต่นี้ผมว่าอันตราย เสริมใช้ Hero Power สักหน่อยหนึ่ง แต่ด่านนี้มันเยอะ เงินก็จะได้เยอะตาม แต่ถ้าไม่ไหวไงผมสามารถ buff up เจ้า Crossbow Master ให้กลายเป็น Tier 5 ได้สูงสุดเลยนะ ไหวไหม ไหว โอเค ถ้าไหวก็ไม่ต้อง ยิงครับ ปัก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  โอเค เซรามิกแบบพลางตัว ซึ่งทุกตัวของเราตีพลางตัวเป็นนะครับ เลยไม่มีปัญหาจะพลางตัวหรือไม่พลางตัวค่าเท่ากันนะสำหรับของผมนะ โอเคครับ ต่อไปเรามี 42,000 ละ 43,000 กำลังจะ 51,000 51,000 เมื่อไหร่ก็เรียบร้อยมันนั้นนะ โอเค ใกล้แล้วครับ ยิงเข้าไป โจะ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  โอเค จบด่านนี้น่าจะได้แล้วนะ ผมว่า นิดนึง เอาละ ได้แล้วครับ การเงินเราโอเคละ เดี๋ยวมันไป โอเค มันบอมบาดผิดจุดแต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ เอาละ ทีนี้การเงินเราดีละ เราจะอัพการป้องกันเพิ่มแล้วครับ เราไม่เหลือ option อื่นละ เพิ่ม dart ขึ้นมา2ตัว โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวมันเป็น tier 5เลย ตัวหนึ่ง เสริมความแข็งแกร่ง ถ้าได้ tier 5มากองทัพเราจะแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ก่อนอื่นผมสร้างไอ้พวกนี้ไว้ก่อน อันนั้นไว้ตรงนั้น อันนี้ไว้ตรงนี้ วางไม่ได้หรือ ทำไมอ่ะ มันติดต้นไม้เหรอครับ โอเค เรามีหนาม2จุด ผมมีเหตุผลที่ทำเป็นแบบนี้นะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดที่สุดของผมเลย 140,000 ต้องเก็บตังค์เยอะอะก็เลยต้องรีบ หา banana farm tier สูงๆมาใช้ตั้งแต่แรก มา BFB วางหนามมาเรื่อยๆครับ เติม โอเค ใช้ได้ การป้องกันของเราเยี่ยมนะ เยี่ยมมากเลย อาจจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยดีนะ แต่ความจริงแล้วมันดีครับ โจ๊ะ โอเค ทีนี้ผมเอาเจ้านี้เป็น tier 5ไปเลยครับ strong 1ตัว ไม่ strong 1ตัว โอ้โห แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง อยู่ๆก็แข็งแกร่งทันตาเห็นเลย มี Crossbow Master tier 5 2ตัว เดี๋ยวเอา wizard ตัวนี้เป็นสายบนนะ มองเห็นพังตัวด้วย แล้วก็ตัวข้างหลัง1ตัว ตัวนี้เป็นสายกลางครับ มองเห็นพังตัวด้วย โอเค องค์ประกอบใช้ได้ เหลือแค่เงินแล้วครับ ว่าจะหาเงินซื้อเพราะมันเป็น tier 5ทั้งหมดหรือเปล่า การเงินที่ได้จากเรือกับ banana farm เท่านั้นเดี๋ยวดูนะ ว่าแค่2ตัวเนี้ย 2รูปแบบเนี้ย มันจะสามารถพาเรา ซื้อ tier 5ได้หมดเลยไหม ถ้าได้ไม่หมดขอตัว main ๆหลักๆพอ แต่ตอนนี้เรามี Crossbow Master 2ตัวเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลย เดี๋ยวสร้าง wizard ให้กลายเป็น tier 5ได้ก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น 27,200 ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอเค การมี Crossbow Master นี่ช่วยให้เราป้องกันได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะ damage มันแรงมาก ตัวข้างหน้าจะตี strong แต่ตัวข้างหลังจะตี first ก็เลยโอเค ถึง position การวางจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็โอเคนะ ไกลแล้วจบด่านนี้ได้แน่นอน โอเค ได้แล้วครับ tier 5ปื๊ด เก่งขึ้นเยอะ เดี๋ยวรอ ผมมาซื้อเจ้านี่ tier 5ก่อนดีกว่า มัน 30,000 ไง ราคามันไม่ได้สูงมากให้มันเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆ แล้วก็มา 51,000 เนอะของเจ้านี่ wizard monkey สายกลาง ฟินิก โจมตีครับ ทั้งตัวเวททั้งอะไร ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม แต่การเงินจะดีกว่านี้มากเลยนะ ถ้าเราเอาเจ้าเนี่ยเป็นแบงค์ใส่กลางได้ แต่มันแบบเสี่ยงเสี่ยงเนาะ 35,700 เอางี้ผมเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกัน โดยยังไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นอะ แล้วดูว่าการป้องกันแค่นี้สามารถพาเราไปได้เท่าไหน ถ้าไม่พอผมสามารถอัพเจ้านี่ทันทีได้ หรือว่าอัพเจ้านี่เป็น tier 5ได้ ในตอนนั้นเงินคงถึงอะ ถ้าได้ Phoenix Lord tier 5มาผมว่าก็โอเคนะ แข็งแกร่ง จะลองเก็บตังค์เพราะอยากได้เนี่ยมากที่สุดเลย 148,000เนี่ย ถ้าได้เจ้านี้มาไม่ต้องพูดถึงละครับ ชนะแน่นอน 57,000ละ ลองเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เก็บตังค์เราก็ไม่รู้ครับว่าเราสามารถซื้อได้หรือไม่ เจ้านี้สามารถขายได้ในราคา 49,000 ต้องจำเลขอันนี้ไว้ด้วยนะ บางทีเราเผื่อจะขายเพื่อซื้อเจ้านี้ tier 5ยิงเข้าไปครับ เปิด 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 เกมนี้มันมีความพิเศษหนึ่งอย่างครับ คือเสียงที่บลูนมันถูกระเบิดทำลายทิ้งอ่ะ มันเพลินหูดีเหมือนกันนะ ปอกปักปอกปักปอกปักปอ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 กแตกแตกแตก เจ๋งอ่ะ ยิงเข้าไปครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 68,000 แล้ว การป้องกันเราก็เข้าขั้นโอเคนะ สำหรับตัวผมเองอะ ที่ผมดูว่าโอเคนะ ไม่ได้อะไรเลย ด่านนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นด่านที่ยาก เพราะว่ามันหนามาก เซรามิกที่เป็น ทั้ง regen ด้วย มันหนามาก แต่ก็สามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายครับ โอเค เราเก็บตังค์มาเกินครึ่งทางของเจ้าตัวหนาม tier 5แล้ว จัดมาครับ จัดไป เดี๋ยวพออัพเสร็จหมดเจ้านี่เป็น tier 5ที่เหลือเป็น tier 5ผมจะเอาเรือให้เป็น tier 5ตามไง ยังมีอะไรให้เป็น tier 5อีกเยอะครับ ซึ่งไม่ใช่เรือนี่นะ แต่จะเป็นเรือสายบนกับสายกลาง ตอนนี้โอเคเลยอะ การป้องกันสบายๆครับ ชิวๆ ยิงเข้าไป โมแอปมาก็ไม่รอด เรามี Crossbow Master เตรียมยิงอยู่ โอ้ด่านนี้หนาดี มาโดนไฟเผาก็จบครับ โอเค ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ตอนนี้กำลังเข้าขั้นถึงด่าน 80 COMG กำลังจะมา ถ้า COMG มาก็ ผมว่ามัน น่าจะมาได้แป๊บเดียวมันก็คงจะพังแล้วล่ะ โผล่มาแล้วครับ โจมตีมัน โจมตีแบบต่อเนื่อง ไฟเผาโดนคริหาแป๊บเดียวพังครับ โอเค แต่อย่าลืมนะตอนนี้เรามีเงินเก็บอยู่เป็นแสน เราไม่ได้ใช้ ถ้าใช้เนี่ยสุดยอด มันทำให้เรารู้เลยอะว่าการป้องกันแค่มีแค่เนี้ยก็จริงๆก็ไปได้เยอะแล้วครับ แต่เรายังมีเงินสแปร์เป็นแสน ยิงเข้าไป เดี๋ยวตัวเรือให้เป็นแบบโจมตี เอ้ยให้แบบว่าเป็นสายโจมตีเมื่อไหร่นะ ผมว่าการป้องกันมันจะสวยมากแน่ๆเลย โอเค ผมไม่มีเหตุผลนะที่จะไม่ซื้อเจ้าเนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยอะคือถ้าซื้อได้ผมว่าการป้องกันเรามันก็โหดแล้วอะ จบด่านนี้ได้แน่นอน พอเราเก็บตังค์ซื้อตัวราคาเป็นแสนได้ตัวราคาหลักหมื่นมันจะสบายมากครับ มันจะรู้สึกว่าชิลมาก ได้ละ เป็นระเบิด tier 5มาแล้วครับ เราจะรู้สึกว่า มันตัวอื่นมันถูกไปเลย ไม่ต้องรอนานเท่าไหร่ ผมว่าด่าน 90 ผมว่าน่าจะได้ tier 5อีกสักตัว อาจจะไม่ถึงก็ได้เนี่ย เดี๋ยว ลองดูก่อนแล้วกันว่าจะเอาหนามก่อนหรือว่าจะเอา เจ้านูวิสาดมังกี้ก่อน ดูตามความเหมาะสมครับ โอเค ยิงมันเข้าไปครับ ยิง โอเค โอเค ผมชอบนะ พอวิสามันกลายเป็นยิงวงอย่างนั้นอะ มันยิงดีนะ สายล่างอะ สายล่างนี่ดีจริง พอมันเข้ามาถึงระยะโจมตีถล่มมันเลย อือหือ มาโดนระเบิดมา เซรามิก ไม่โดน โอ้อยากให้มันมาชนระเบิดหน่อยมา ไม่ชนครับ อัพ ปล่อยน้ำครับ ปล่อยน้ำแบบเต็มแมป ระยะเวลาของหนามที่มันออกมาแบบ auto จะอยู่นานกว่า skill ที่เรากดนะ skill ที่เรากดจะอยู่ไม่นานครับ แต่หนามที่แบบมันออกมาเองนั้นจะอยู่นานกว่า โอเค นาน 89 ก็แก๊ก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  ช่วยทำลายหนามด้วยเอ้ยช่วยทำลายพวกเซรามิกที่กำลังจะหนีหลบหนีด้วย โดนเข้าไปโอ้โหพังอย่างรวดเร็วครับ โอเค ด่านนี้ต้อง tier 5ทุกตัวครับ ต้อง tier 5ทุกตัว แล้วความเจ๋งมันจะบังเกิดครับ ใช้ได้ มาเลยครับคุณ COMG โดนหนักๆเข้าไปถึงกับตัวแตกครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ความสามารถหรือว่ากดความสามารถของใครเลยมานานมากแล้วนะเนี่ย ที่กดก็คือแบบกดไม่ได้สนใจจะใช้นะ กดก็เพราะว่ามันแค่อยากกดเท่านั้นเอง โอเค มา ทีนี้เรามีฟินิกซ์คอยช่วยยิงตลอดเวลาอีกก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับ ความเจ๋งของมันคือการกดความสามารถกลายร่างเป็นฟินิกซ์ลอร์ดอันนี้คือของแท้จริงของมันเลยอะเก่งมาก โอเค เอาละด่านนี้ มาอย่างนี้เพราะว่า DDT จำนวนแบบใหญ่ๆเบิ่มๆกำลังจะมาครับ ให้มันมา ให้มันมาเลย มันมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าเราสามารถต้านทานได้หรือไม่ ซึ่งจากดูจากทรงแล้วสบายๆครับ ไอ้หนาม tier 5ที่วางไว้ตรงกลางนั่นไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ไม่เกิดการใช้เลยแม้แต่นิดเดียวทุกด่านเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ผมโอเค ด่านนี้มันหนามาก โดยเฉพาะพวก BFB สีแดงที่รวมร่างกันมันหนามาก แต่ก็ใช่ว่าจะผ่านไม่ได้นะ โอเค สวยงามครับ เหลือแค่ COMG ไม่เท่าไหร่แล้ว ถึงจะ3ลำ4ลำ5ลำมาก็ไม่เป็นไร อีกอย่างเจ้าตัวหนามสีแดงที่อยู่กลางแบบไม่เคยได้ใช้เลย ด่าน 97 อึดเหมือนกันนะเนี่ยด่าน 97 นี้ ไปแล้วครับ วงเวท เวทวงแหวนนะครับ ยิงกระสุนเป็นวงกลม ทำงานเมื่อไหร่ก็โหดเมื่อนั้นล่ะ ผมให้เจ้านี่เป็นยิงสตรองแหละดีละ ขายเจ้านี่ โอเค โอเค ผมว่ามันพอนะ ถ้าเราขายเจ้าเนี่ย เราจบด่านนี้ก่อน มันจะได้เงินมาอีกนิดนึงจากมัน โอเคครับ เรียบร้อย tier 5ทุกตัว mission complete ครับ ด่าน 100 แปลงร่าง Phoenix Lord ทำงาน ยิงลูกไฟใส่ ยิง missile ใส่เลยตัวลูก โอเค พังเมื่อไหร่ผมจับดึงเข้าตารางคุกเลยครับ โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ CMG เหงาเหงาหนึ่งตัวกับพวกพ้องที่ตายไปแล้วครับผม <laughs> ได้เป็นอิสามังกี้เจ้าตัวกลูกันเนอร์ 040 ก็ถือว่าโอเคครับ โอ้ยผมบอกแล้วด่านนี้ต้อง tier 5ทุกตัวครับ เลเวลเต็มหมดแล้วด้วย โอ้โห สวยอะสวยสวยมากเลย happy very good ครับ มันดีเพราะว่าเราใช้เงินในช่วงต้นเกมไปกับการเงินหมดเลยไง แม้ว่าจะเป็นลิงตัวต่อสู้ก็เป็นลิงการเงินเหมือนกัน มันก็เลยโอเคมากๆ เข้าไปใหญ่ ผมถือว่า happy กับด่านนี้มากๆเลยครับ เอาล่ะครับทุกคน การเล่นในวันนี้คงจะต้องเพียงพอไว้นะเพียงเท่านี้ไว้ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe เผื่อใครยังไม่ได้กดนะครับ ผม PunzaHoney จะมีคลิปเพิ่มเติมมาให้อยู่เรื่อยๆเสมอครับผม ส่วนตัวผมวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม